สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้แต่ละวันลูกค้าเขาจะเดินมาสั่งเองนะลูก
แล้ว
ทุยนี่จะเอาให้เลยซอยเบลล่าไปเลยไหม
ฮะ
ให้เลยร้านกาแฟแบ็กซูก้าไปเลยไหม
ได้ได้
ของพี่เมย์ทาวีอ่างทอง
<laughs> เอาแต่ ช่างใหญ่ถนัดด้วย <laughs> เอาให้สวยๆแล้วกัน
โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับฟังเพลงสุดท้ายเลย
เพลงอะไรคะ
ไล่ขึ้นไปเลยอะไรครับ
เพลงอะไรคะ
ไก่จ๋า
อ๋อ
เพราะว่าไปร้องเพลงไก่จ๋าที่ร้านคาราโอเกะแรดแซบนัวมินบุรีนั่นนะ
อ่ะ
เลยนึกถึงพี่เมย์นะ วันนี้เดี๋ยวจะโทรหาอยู่ นะครับตัวนี้ก็เอาหวีแนบแล้วก็รัวขึ้นไปเลยนะ ความทุยประมาณกลางใบหูนะ ข้อมูลนี้ ยกขึ้นไป รัวขึ้นไป รัวขึ้นไป ลากสายนี้ต้องคงไว้นะ มีเท่านี้ก็ตัดเท่านี้แหละเล็มๆแต่งๆให้มันเป็นรูปตัวยูก็พอนะครับลากสายด้านขวามันมันชี้มาด้านซ้ายนะ ยกขึ้นไป มีคนก็ถามนะทักท้วงว่า ช่างใหญ่ขยับกรรไกรหนึ่งพันห้าร้อยครั้งต่อทรงนะ บางทรงมันก็ไม่ถึงห้าหนึ่งพันห้าร้อยครั้งบางทรงก็ร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ ก็ดูขยับจนนิ้วจะล็อกอยู่เนี่ย จนผังผืดจะเกาะนิ้วแล้ว นี่ช่างใหญ่ไม่ได้ตัดละเอียดมากนะ ถ้าตัดละเอียดมากจะต้องตัดทุกเส้นตัด ละเอียดยิบเนียนกิ๊บใช้เวลานานโดยกรรไกร เพราะฉะนั้นอะไรอันไหนที่ ลดขั้นตอนมันง่ายให้ให้ทำได้เลยนะครับไม่ต้องมาเรียนแบบช่างใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ช่างใหญ่สอนเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะ ก็ให้เท่ากันหมด ใช่ไหมครับพี่ ความรู้อ่ะช่างใหญ่ให้ทุกคนเท่ากันใช่ไหมเนี่ย
โอเค
<laughs> พอแล้ว ลูกค้าถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันวะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่นหรือเปล่าไม่รู้พี่
เปล่าเปล่าคิดว่าจะตอบดีหรือไม่ดีเดี๋ยวตอบไม่ดีเสร็จเลย
ไม่เป็นไรหรอก ก็ เล็บอ้อมหู ผมกำลังสอนลูกศิษย์อยู่ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ทุกช่องทางครับ เดี๋ยวดูไปอยู่ด้านข้างด้านข้างแล้วก็แบ่งกลุ่มเลยครับแบ่งเป็น ยังมีแล้วก็สไลด์ไปเลย
วันอาทิตย์ที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสี่นาฬิกาประกอบพิธีเป่ายันต์กล่องเพชรเสริมบารมีเสริมมงคล
แล้วก็
เวลาสิบห้านาฬิกาฟังธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์ของ
มาตัด เล็มๆ คือจอนด้านด้านหน้ามันไม่เต็มนะนะครับแต่เราก็พยายามแต่งให้มันเป็นเรียวๆนะ แล้วก็พอแล้วก็เล็มๆ นี่ก็ ข้างหน้าก็ตัดเสมอคิ้วก็พอ อยู่ลงมา เสมอคิ้ว แล้วก็คีบ ยกแล้วตัด ยกแล้วตัด ความยาวอ่ะข้างบนเนี่ยสี่นิ้วพอดีนะ นะครับไม่ต้องตัด เพราะถ้าตัดมันจะสั้นแล้วจะถึงโค้งไม่ได้ เก็บไปปลายนิดเดียวพอ ด้านขวาก็ทำเหมือนด้านซ้ายอ่ะแบ่งผมบริเวณต่ำกว่าจุดเถิบนะครับ แล้วเราก็ over scissor cut ขึ้นไปเลย ผมพี่นี่ติดตาม YouTube ช่างใหญ่มานานแล้วครับ
อ๋อพักนึงนะคะ
พักนึงนี่สามวันหรือสามสามเดือน
พักนึง สามวันค่ะ <laughs> พอดูปุ๊บชอบปั๊บก็เลย
เลยอยากตัดเลยใช่ไหม
อยากตัดเลย
เป็นคนใจร้อนมาที่ปกติ
ไม่ไม่ได้ใจร้อนเราจริงๆเปลี่ยนช่างมาสามครั้งติดๆกันแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนร้านตัดผมอะค่ะก็ยังไม่ถูกใจเพราะว่า
ครับ
เห็นข้างหลังที่ช่างใหญ่ซอยให้คนอื่นอะ
ครับ
มันเหมือนที่เราต้องการไง
แล้วช่างใหญ่จะรอดไหมวันนี้พี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ฟังอยู่ว่าช่างใหญ่บอกแล้วแต่บุญวาสนาก็เลยยังคิดว่าเราจะมีบุญวาสนาไหม
ไม่ใช่ และแต่บุญวาสนานี่หมายความว่านักเรียนช่างที่ที่ช่างใหญ่มอบความรู้ให้
อ๋อ อืมค่ะ
ช่างใหญ่ให้ความรู้เท่ากันหมด
จ้ะ
แต่ว่าแต่ละท่านจะรับได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แล้วแต่บุญวาสนาเขา
อืมค่ะ แต่อันนี้มาก็มั่นใจนะคะ
ครับแต่เรื่องทรงผมของพี่เนี่ย ผมมาตัดสุดฝีมือนะครับ
โอเค
ตัดสุดฝีมือทุกคนทุกหัวนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งไม่ได้ถ่าย YouTube นะครับหรือ ตัดที่ร้านหรือตัดถ่ายไม่ถ่ายก็ช่างใหญ่จะตัดปกติ มาตรฐานเดียวกันนะ เพราะช่างใหญ่ตัดผมแพงก็ต้องตัดละเอียด ประสบการณ์สูงเรียนเยอะมันต้องตัดละเอียดนะ จะได้ไม่เสียชื่อตัวเอง ไม่อยากจะไปรายการผลกระป๋อง ให้มันเหนื่อย เดี๋ยวจะไปออกรายการ คนดังนั่งเคลียร์มากกว่า
อ๋อมีเหรอตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปทำอะไรแล้ว
มีครับ ป่วยหรือเปล่าไม่ทราบนะไม่แน่ใจ
เขาบอกเขาไม่ป่วยนะ
เลย ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ไม่ไม่เป็นไรใครก็ได้ ใครก็ได้ประเทศไทยอ่ะเชิญไปเลย ผมยินดีไปออก จะไปโปรโมทสมาคม
<laughs>
เกิดการเปิดตัวสมาคมก็ต้องหาวิธีโปรโมทแบบฟรีๆหน่อย แต่ไม่มีประเด็นก็ไม่เชิญหรอกครับ มันต้องมีประเด็น
ใช่
ทางสังคม
อืม
ประเด็นร้อนๆ เรื่องเย็นๆก็ไม่เชิญ
มีโทรศัพท์แป๊บนึงเราไม่ทัน
ครับครับรับหน้าจอนะครับหน้าจอมีปัญหาทั้งซ้ายและขวานะคือคือเนื้อผมมันไม่เต็มนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ตัดตาม step ไปแต่ว่าอย่าให้มันเห็นชัดเจนมาก เราตัดให้มันเป็นธรรมชาติกลืนๆหน่อย แล้วฟันปลารัวขึ้น ดิบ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 
อ้าวโอ้
ไม่เป็นไรครับรับไปเลยรับไปเลย
แปดสิบห้าแล้วต้องตะโกน
ธรรมดาแปดสิบห้านี่คือหูไม่ดีใช่ไหม
ค่ะไม่ดีความจำเสื่อมบ้างบางคน
อุ้ยพ่อผมก็เหมือนกัน
อืม
บางวันตีสี่โทรหาผมก็มี
<laughs> นี่ใช่กำลังนอนอยู่เรานอนแบบเรานอนกันดึกนะตื่นประมาณหกโมงอย่างเงี้ยโหตีห้าครึ่งโทรแล้วเขาเขาตื่นตีสามตีสี่
ใช่คนแก่เขาตื่นไป อืม เราก็
เขาบอกเช้าของเขาเอ๊ะ
ผมก็เลยปิดมือถือเลยตอนจะนอนนะจบ
<laughs> ใช่ใช่
ตื่นขึ้นมาแล้วค่อยว่ากัน เอานี้ยก ตัดไปออก ตัวที่หนึ่งตัวที่สองยกตัดเลย ยกตัดเลย ผมไม่ได้พูดเยอะนะผมจะรีบตัดนะเพราะว่า เวลามีน้อยลูกค้าเยอะวันนี้คิวแน่นเลย นะ กลับไปวนดูแล้วกันผมถ่ายไปทั้งหมดหมื่นคลิปนะ ถ้าคิดเป็นมูลค่า ค่าถ่ายทำอ่ะหลายล้านนะ
อืม
เอาแค่คลิปละสามพันอ่ะ ให้ดูฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะให้เกียรติช่างใหญ่และลูกค้าลูกค้าลูกค้าช่างใหญ่ด้วย ที่แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศ ครับ ถ้ามันคอมเมนต์รุนแรงลูกค้าเห็นนะก็สั่งลบคลิปเดือดร้อนช่างใหญ่นะ ทำงานฟรี คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพ เป็นคำที่หอมหวานนะครับดูแล้วไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะ ช่างใหญ่สอนฟรีเป็นวิทยาทาน ลูกค้าที่มานั่งเนี่ยเสียตังค์หนึ่งพันบาทนะแล้วต้องมาถ่ายวิดีโอค่าตัวไม่ได้อยู่นะเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสนุกนะ ช่างใหญ่ไม่มีเวลาคุยนะช่างใหญ่งานเยอะ ทำ YouTube มันใช้เงินมหาศาลนะ ไม่ใช่ใช้เงินน้อยๆนะ แต่ละเดือนอ่ะ ถ้าใครเก่งก็มาช่วยช่างใหญ่ด้วยวันนี้เป๋ท่านี้ใช่ไหมครับ
ถนัดไปทางนี้
เป๋ท่านี้ เป๋ท่านี้นะ
อืมอะไรยกใดมือขวา
เป็นย้อยๆนะไม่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 มีเศษถูกไหม
นะ
ไม่มีเศษนะเอาเป๋ๆไปเลยนะ
ค่ะ
โอเค
เป๋ไม่ไม่แสกไม่ค่อยแสกแสกแล้วมันเห็นผมงอก
ครับครับ ครับครับโศกคาดเบาๆ วันนี้จะให้ผมจัดทรงเป็น แม่ค้าตลาดหรือเอาคุณนายครับ
อื้อหือเราเป็น
หรือเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติ
teacher ค่ะ
teacher เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สอนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะช่วยลูกสาวอยู่ที่เพอร์นารีมอล
ที่ไหนครับ อ๋อแถวไหนครับโฆษณาเลยดีกว่าเผื่อมีคนไปเรียน
เพออ๋อเพอร์นารีมอลก็อยู่ตรงตลาดถนอมมิตรนะคะเด็กๆมาเรียนเยอะค่ะชื่อ Magical English
อ๋อ ครับครับ อ๋อครับผม
ค่ะเรียนเยอะ
ก็เป็นอาจารย์สอน English ใช่ไหม English course
ใช่ค่ะภาษาอังกฤษค่ะสำหรับเด็กค่ะ
ครับผมอ๋อครับ
มีเพลงที่ไปตามได้นะคะ Magic Owl ที่แปลว่านกฮูก
ครับช่องช่องทางติดต่อคือ Magic Out
ใช่ Magic Owl ใช่ค่ะ
Magic มันแปลว่าอะไร
Magic ก็คือแบบว่าเสกมหัศจรรย์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อมหัศจรรย์ ครับ เดี๋ยวจะส่งน้ำเหนือน้ำทิพย์ไปเรียนอยู่
มาสิคะมาได้เลย
เรียนเรียนที่บ้านได้ไหมหรือต้องไปเรียนที่นี่
เรียนที่ศูนย์นะคะไปศูนย์
ครับเป็นศูนย์
ในห้างค่ะชั้นสองมีสองชั้นในห้าง
อ๋อครับผมครับครับแล้วเด็กมันติดแต่เกมเนี่ยจะแยกจากเกมจะยังไงดีพวกเนี้ย
อ๋อเราก็ไม่ต้องให้ดูเขาก็ลิฟต์ <laughs> ไม่ต้องบังคับค่ะบอกเหตุผลก็แค่บอกว่าให้เวลาใช่บอกแต่ก็ให้เขาบ้างไงคะ
เหรอ ต้องบังคับใช่ไหม รีบมา ผมผมว่าให้งดงดดู ครับ
ให้เป็นเวลาถ้าเป็นลิฟต์เลยรู้สึกเขาจะขัดใจใช่ขัดใจเขา
ให้เป็นเวลา รู้สึกมันจะโหดไป
<laughs> เหมือนเขาคิดว่าอะไรเราก็ห้ามเขา
ครับครับช่องทางติดต่อบอกเลยครับตอนนี้
ค่ะ
ช่องทางติดต่ออังกฤษเอาเลยนะ
ค่ะ
บอกเลยครับบอกเลยเวลามีน้อย
อ๋อ ค่ะก็อยู่ที่เพอร์นารีมอลนะคะค่ะ
โอเค
ชื่อ Magical English นะคะเรียนได้เสาร์อาทิตย์เปิดสิบโมงค่ะถึงหกโมงเย็น
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมช่องทางติดต่อ
มีค่ะก็เข้าในอันนี้เลยนะคะ add ไลน์อันนี้ได้เลยค่ะ
ใน ไลน์แอดนี้เลยใช่ไหมชื่อนี้เลย
ค่ะใช่ใช่
โอเคไปตามกันนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ช่วยกันช่วยกัน คุณแอมเต็มเลย เนี่ยความยาวตรงนี้ผมเอาไว้เท่าเดิมเนื่องจากมีความยาวสี่นิ้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็จะทิ้งทุยลงมานะครับ
ค่ะ
ถึงตลาดถนอมมิตรแน่นอนนะครับ
<laughs>
เมื่อเมื่อคืนนี้ก็ผ่านตลาดถนอมมิตรนะผมอ่ะ
อ่าค่ะ
ด้านข้างเนี่ย
ค่ะ
จอนแต่จอนของลูกค้าคือมันไม่เต็มนะจอนข้างหน้ามันมันบางทั้งซ้ายและขวาเลยแต่ไม่เป็นไรช่างอยากจะแต่งให้เป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เดิมมันบางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มัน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 คือ
ก็เพิ่งซอยอยู่ยังไม่เป็นไร
คือมันไม่เต็มอ่ะ
อืม
จอนเนี่ยมันมันจะเป็นแท่งใช่ไหมมันมันจะมันมันจะขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งของจอนครึ่งหนึ่งของแท่งอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
ใช่เป็นธรรมชาติของเขาไม่ต้องไปซีเรียส
อ๋อ
ข้างข้างข้างนี้ถูกไหม
เพื่อสีข้างใช่
ข้างนี้ ผมใส่โฟมใส่แว็กได้นะ
ค่ะได้นะ
ใส่โฟมใส่แว็ก ถ้ามันหนามากนะครับ เราใช้ฟันปลาเนี่ยสไลด์ ปลายออกนิดนึงได้นะตรงนี้ตรงไหนมันหนาสไลด์เลย นะครับ feeling แปลว่า feeling cut ตัดตามความรู้สึกที่เห็นด้วยตาเปล่าของเราอ่ะนะแล้วใช้นิ้วมือสัมผัสนะ นะครับถึงไหมช่างใหญ่ก็จะ รีบตัดนะครับเนื่องจากเวลามันเยอะแล้วโม้เยอะแล้ว เสียเวลาคนอื่นเขา ถ้าตัดแบบไม่คุยก็ห้าทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วแหละ
อืม
แต่ลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมเสร็จไวจังเลยอ่ะช่างใหญ่ ทำไมไวมากเลย ห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วอ่ะ มันรู้สึกไม่ละเอียดเลย เขาเรียกว่าตัดด้วยความชำนาญ แต่ตัดยังไงให้มันสวยมันตัด ไม่ยาก แต่ตัดให้มันละเอียดมันยาก ละเอียดแล้วปลอดภัยอ่ะ ข้างหน้าเนี่ย มันหนาอย่าง มันหนาก็แสดงว่ามันไม่พิ้ว สายลมแสงแดดผ่านไม่ได้เรียกว่ามันทึบ ภาษาช่างว่ามันลึกหนาหนาแน่นมันทึบ ตอนมีแรงก็จะทำอะไรก็ทำไปๆตอนไม่มีแรงก็ช้าอย่างเงี้ย รู้สึกเบาไหมพี่
เอาค่ะ
โล่งๆไหมโล่งๆนะ
ค่ะ
นี่เป็นความรู้สึกของลูกค้านะ วันนี้ผมเซ็ตแข็งเลยนะ
ค่ะ
เพื่อเอาไปต้านลมอยู่ทรงไปสู้ฝนนะฝนลงมาแล้วครับ
ได้ <laughs>
ช่างใหญ่ใช้แว็กของยี่ห้อบอส นะครับบอส เป็น pomade นะครับ pomade จากญี่ปุ่นนะ แต่ตรงก่อนเราจะ control ปลายผมก่อนนะ ด้วยแว็ก pomade
มันจะไม่หดตัวใช่ไหมคะ
ไม่ครับเราจะล็อกสเปรย์
จะได้ซื้อที่ใช้
อยู่ไปถึงนู่นนะครับ
ฮะ
อยู่ไปถึง ซี สี่ อ่ะ
อ๋อ
เราต้องเราต้องใส่สามอย่างครับ ลูกค้าคือช่างใหญ่ใส่โฟม มูสใช่ไหมไดไดยกโคนให้มันให้มันให้มันแน่นเลย
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาใส่ pomade
อืมอืม
control ปลายอ่ะ บังคับปลายให้มันไปในทิศทางที่เราต้องการ แล้วก็ล็อกด้วยสเปรย์ครับสามขั้นตอนนะแต่ถ้าเราไม่ต้องการโฟมก็ใส่แว็กไม่ต้องการแว็กก็ใส่โฟมใส่สเปรย์ครับเลือกเอา
ค่ะ
เราเลือกได้
อันนี้อันนี้เรียกว่าแสกไหมไม่ได้แสกใช่ไหมไม่ได้คะเป๋ใช่ไหม
ไม่เรียกว่าแสกครับเรียกว่าเป๋ครับ ไม่มีแสกใดๆทั้งสิ้นครับดูครับ
ค่ะ
<laughs> เราเป๋ขวา
โอเค
เป๋ขวาร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หลับตาไว้นะลูกค้านะ งั้นอย่าฉีดสเปรย์ก่อน
พ่อเลี้ยงลูก
เราก็แอบดูจอนะซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่าหนาเท่ากันไหมบางเท่ากันหรือเปล่านะครับตรวจสอบให้ไวนะ หนึ่งถึงสองวินาทีก็ต้องต้องต้องได้ได้ประมวลผลแล้วนะอย่าช้านะเสียเวลาทั้งพ่อทั้งลูกโทรตามลูกค้าเนี่ยเหมือนเนี่ย นะ เราทำอะไรก็ต้องให้มันปลอดภัยอันดับแรก จำไว้ว่าจอนความยาวเท่านี้ร่องหูล่าง นะเรามาดูด้านขวาร่องหูล่างวันนี้ มันก็ขยับขึ้นนิดนึง ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยนะพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ เดี๋ยวจะตัดผมก็สำรองจองคิวมาได้นะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 สอนฟรีกันใน YouTube และแฟนเพจกำเนิดซาลอนนะ Facebook YouTube นะ ช่วยกันแห่ด้วยอย่าดูเฉยๆใช้สื่อที่มีในมือของคุณนะให้เป็นประโยชน์ช่วยช่างใหญ่ด้วยช่างใหญ่สอนฟรีเป็นวิทยาทานนะธรรมทานขอให้อานิสงส์ของการเป็นนางแบบวันนี้ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยชื่อคุณอะไรนะ
สุริพรค่ะ
คุณสุริพรนะครับ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ค่ะ
เฮงๆรวยๆลูกหลานมีความสุขความเจริญเดินทางก็ขอให้ได้เงินล้านนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเดินผ่านลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ
ค่ะ
เหมือนฝนชุบบนหล่นบนหล่นทับ โชคหล่นใส่ รวยแบบเรื้อรัง
อืม
สวยยั่งยืน ถึงเวลาแล้วที่ลูกค้าอยากจะเห็นข้างหลังแล้วอ่ะจับไปหน่อยดูความทุย
ดีมาก
พอได้ไหม
ได้ค่ะ
ด้านหลังเป็นไงบ้างดูดูข้างหลังเหลือบๆดู
โอเค
บางนะ
ค่ะ
ก็ให้พอดีพอดีนะครับไม่ต้องบางมากถ้าบางมากเดี๋ยวร้อนคออีกวันนี้ลาไปก่อนนะครับลูกค้าขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ